เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของศึก Revo Thai League ฤดูกาล 2022-2023 หลังจากสัปดาห์แรกจ่าฝูงอย่างต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC ภายใต้การกุมบังเหียนของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม บุกไปถล่มน้องใหม่หน้าเดิมค้างคาวไฟสุโขทัย FC ถึงถิ่นทุ่งทะเลหลวง 3-0 และสัปดาห์นี้ที่น่าสนใจคือ เขาจะได้พาทัพต่อพิฆาตเจออดีตทีมเก่าที่เคยคุมทัพมา 2 ปีอย่างสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC ที่พ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกอีสานดาร์บี้มา 1-2 ทำให้โค้ชโจจะได้วัดกึ๋นกับเควินแบล็กเวลล์กุนซือชาวอังกฤษวัย 63 ปี ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทัพสวาทแคทจนรอดตกชั้นอย่างหวุดหวิด ซึ่งการเล่นในถิ่นสามอ่าวสเตเดียมเป็นจุดแข็งของพีทีประจวบอยู่แล้ว เพราะทำผลงานชนะ 4 จาก 5 เกมในบ้าน ขณะที่นครราชสีมาทำผลงานได้ไม่ดีนักในศึก Revo Thai League ชนะเพียง 5 นัดจาก 20 นัด โดยแบ่งเป็นเสมอ 5 นัด และแพ้ไปถึง 10 นัด ส่วนสถิติ Head to Head ของคู่นี้เจอกันทั้งสิ้น 8 ครั้ง เป็นฝั่งประจวบชนะ 5 เสมอ 1 และนครราชสีมาชนะ 2 ครั้ง โดยการเจอกันในฤดูกาลที่แล้ว ทั้ง 2 ทีมต่างบุกไปเก็บ 3 แต้มของแต่ละฝ่ายได้ ขณะที่การแข่งขันในคู่นี้จะฟาดแข่งกันที่สนาม3อ่าวสเตเดียม ในวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม ถ่ายทอดสดทาง AIS Play และททบ 5 เวลา 6 โมงเย็น อีกคู่ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้คือศึกล้านนาดาร์บี้ปฐมบทแห่งศึกแห่งศักดิ์ศรีของทีมจากดินแดนล้านนา ระหว่างลำพูนวอริเออร์ น้องใหม่ดีกรีแชมป์ไทยลีกเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้ว ที่จะพบกับอดีตแชมป์ไทยลีก 1 อย่างทัพ กวางโซ้งมหาภัย เชียงรายยูไนเต็ด ที่โยกมาเตะที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เวลา 6 โมงครึ่ง ช่อง AIS Play ถ่ายทอดสด โดยในนัดแรก ราชันโคขาวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม บุกไปแบ่งแต้มจากทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC 0-0 คว้าแต้มแรกในประวัติศาสตร์บนลีกสูงสุดได้สำเร็จ ขณะที่ทัพกวางโซงเปิดบ้านเฉือนชนะโปลิศเทโร FC มา 1-0 จากจุดโทษของวิกเตอร์คาโดโซ โดยจุดที่น่าสนใจของคู่นี้คือ ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันในเกมอย่างเป็นทางการมาก่อนเลย แต่สถิติที่น่าสนใจคือ เชียงรายไม่แพ้ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมา 10 เกมติดต่อกัน โดยเก็บชัยชนะได้ถึง 8 นัด และเสมอแค่ 2 นัด ขณะที่ลำพูนเป็นน้องใหม่ทีมที่ 2 ต่อจากอุบลยูไนเต็ดที่เก็บแต้มได้จากทีมเยือนตั้งแต่นัดแรกนับแต่ปี 2017 นี่จึงเป็นเกมที่มีความหมายสำหรับทั้งสองทีม โดยสำหรับเชียงรายนี่จะเป็นอีกเกมที่พิสูจน์ว่าการเสียตัวหลักออกจากทีมไปหลายคน ไม่ส่งผลต่อรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนของพวกเขาเท่าใดนัก ขณะที่ลำพูนเสริมทัพแบบจัดเต็ม ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะคว้า 3 แต้มแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรบนลีกสูงสุดให้ได้ วกกลับมาที่คู่ที่น่าสนใจอีกคู่ในคืนวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม เวลา 1 ทุ่มตรง ระหว่างมังกรโล่เงินโปลิศเทโร FC ที่นัดแรกพ่ายต่อเชียงรายยูไนเต็ดมา จะเปิดสนามบุญญาจินดา ต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลชลบุรี FC ที่ลงเล่นนัดแรกของฤดูกาล ซึ่งแม้ว่าลูกทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐจะไม่มีเกมนัดแรก แต่ก็ลงอุ่นเครื่องอย่างต่อเนื่อง จึงไม่มีปัญหาเรื่องความฟิตและความเข้าใจเกมของผู้เล่นที่เสริมทัพเข้ามา ทั้งตัวเก๋าอย่าง สุมัญญาปุริสาย เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว ดานิโลอัลเวส และอามาดูออตตารา ที่มาผนึกกำลังกับตัวเก่าหน้าเดิมอย่าง กฤษดากาแมน เกิกฤทธิ์ทวีการ ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ รวมถึงชานรงค์พรหมศรีแก้ว ที่กลับมาอยู่กับทีม ทำให้โค้ชเตี้ยประกาศลุ้นแชมป์ ส่วนเทโร แม้สควอตทีมจะไม่ใหญ่และโค้ชอ้น ซึ่งเป็นเจ้าของตำแหน่งนักเตะที่ลงเล่นไทยลีกมากที่สุด 439 นัด ก็ใส่ชื่อตัวเองลงเป็นผู้เล่นด้วย แต่เจ้าตัวก็บอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ลงสนามแน่นอน คงต้องปรับวิธีการเล่นหลัก จากการขาดกองหน้าตัวเป้าที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี และพักบอลซึ่งเป็นจุดเด่นของพวกเขามาก่อน สำหรับสถิติตั้งแต่ปี 2017 ที่เปลี่ยนมาใช้ชื่อโปลิศเทโร FC ปรากฏว่าดวลกัน 9 ครั้ง ชลบุรีชนะ 7 ส่วนโปลิศเทโรชนะ 2 ครั้ง ซึ่งมาจากฤดูกาลที่แล้วที่โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค ฝากรอยแค้นให้กับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ ในการดวลทั้งไปและกลับ โดยนัดแรก มังกรโล่เงินเปิดบ้านชนะ 2-0 จากนั้นบุกไปเยือนชนะ 2-1 เกมนี้เจ้าของฉายามูรินโญ่เมืองไทย จะต้องพิสูจน์ฝีมือกับรุ่นน้องอีกครั้ง ขณะที่คู่อื่นฟาดแข้งกันในสุดสัปดาห์นี้ เริ่มที่คู่วันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม หรือ Friday Night ระหว่างแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่คว้า 3 แต้มมาในนัดแรก เปิดรังช้างอารีนาเวลา 1 ทุ่มตรง รับการมาเยือนของค้างคาวไฟสุโขทัย FC ที่ประเดิมแพ้มา 0-3 โดยบุรีรัมย์มีสถิติที่ข่มทีมเยือนทุกอย่าง โดยแพ้สุโขทัยแค่ 1 จาก 10 เกมที่เจอกัน โดยชนะถึง 7 นัด และเสมอ 2 นัด ขณะที่สุโขทัยไม่ชนะนัดเยือนบนลีกสูงสุดมาแล้วถึง 11 นัด โดยเสมอ 1 นัด และแพ้ 10 นัด ซึ่งมากที่สุดในบรรดาทีมระดับไทยลีก 1 ด้วยกัน ต่อที่อีกคู่ในคืนวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม ซึ่งวันเสาร์นี้จะมีเตะ 2 คู่ โดยนอกจากคู่เทโรพบชลบุรีคู่แรกในวันเดียวกันเวลา 6 โมงเย็น คือหนองบัวพิชยะ FC ที่บุกไปแพ้ลำปาง FC มาในนัดแรก จะเปิดบ้านต้อนรับแบงคอกยูไนเต็ด ซึ่ง Head to Head ปรากฏว่าพญาไก่ชนทำได้ดีกว่า ชนะ 1 เสมอ 1 ในการเจอกันฤดูกาลที่แล้ว แต่ผลงานจากนัดแรกทำให้คิดว่าการขาดผู้เล่นทั้งในแนวรับและแนวรุกของพวกเขาจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีหรือไม่ ส่วนแข้งเทพที่ชนะมาในเกมแรก ต้องมาดูว่าจะคว้าชัย 2 นัดติดได้หรือไม่ เพราะมีผลงานที่ไม่ดีในเกมเยือน แพ้ 5 จาก 8 เกมหลังสุด ขณะที่เฮเบอร์ตี้ก็มีโอกาสสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ยิงประตูบนลีกสูงสุดตลอดกาลลูกที่ 150 ในเกมนี้อีกด้วย ขณะที่คู่ที่น่าสนใจอีกคู่ในคืนวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม เวลา 6 โมงครึ่ง เมืองทองยูไนเต็ดของมาริโอยูรอฟสกี้ที่แพ้มาในนัดแรก จะเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับลำปาง FC ทีมน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ที่คว้า 3 แต้มในประวัติศาสตร์มาได้แล้ว แม้ว่าคู่นี้จะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่เมืองทองมีสถิติที่ไม่ดีกับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้น เพราะพวกเขาไม่ชนะทีมเหล่านี้มาถึง 3 นัดติด โดยก่อนหน้านี้เสมอ 2 และแพ้ 1 นัด และพวกเขายังมีสถิติแนวรับที่ไม่ค่อยดีนัก คือเฉลี่ย 1.3 ประตูต่อเกมใน 7 นัดหลังสุด ส่วนจิรันพงษ์ธรรมศรีหานายทวารของลำปาง FC จะต้องมาดูว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเหมือนกับในนัดแรกหรือไม่ เพราะเมืองทองเล่นเปิดเกมรุกในบ้านเต็มถังแน่นอน ปิดท้ายที่คู่สุดท้ายของสัปดาห์ ระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดที่พ่ายมาในนัดแรก จะเปิดสนามกีฬาอบจ.ขอนแก่น รับการมาเยือนของราชบุรี FC ที่มี 3 แต้มตุนไว้แล้วในวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม เวลา 1 ทุ่มตรง โดยเจ้าถิ่นเป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่แพ้ให้กับราชบุรีในการเล่นไปและกลับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ส่วนอีกทีมคือเชียงใหม่ยูไนเต็ด ซึ่งเกมนี้จงอางพยองสุ่มเสี่ยงที่จะแพ้ 4 นัดรวดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร เมื่อรวมผลการแข่งขันตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ส่วนราชบุรีมักจะมีผลงานที่ดีในช่วงตอนต้นฤดูกาล โดยเมื่อฤดูกาลก่อน พวกเขาชนะใน 4 เกมแรก นัดนี้จะต้องมาดูว่าราชันมังกรจะรักษาฟอร์มได้หรือไม่ และนี่คือทั้งหมดของไทยลีก Preview ในสัปดาห์นี้ แฟนบอลห้ามพลาดที่จะเข้าไปชมในสนามเยอะๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเดินทาง ก็สามารถรับชมถ่ายทอดสดทุกคู่ได้ทาง AIS Play ตามโปรแกรมถ่ายทอดสดนี้เลยนะครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุขในการชมฟุตบอลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ